กรรมการสั่งเลิกพาย
ครับคู่ต่อไปรอช้า ล่องน้ำแดงเทพปทุมทองล่องน้ำเงินครับนครเทวีจ่อหัวเรือต่อเลยครับ
มาแล้วเรือศักดิ์ศรีแชมป์มาหลายสนามฟัดมาเจอกันแล้วเว้ยเทพมาลางทองเทพมาลางทองชื่อก็ไม่ได้น้อยหน้ากันในนามของทีมเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์ฝีพายเชียร์ขาดจากการเคยไปพายมาแล้วจากประเทศจีนจากประเทศจีนเมื่อราวปี 2562 ในประเภทเรือมังกร 22 ฝีพายเที่ยวนี้มาดูซิว่าต้องมาเจอเรือยาวของถิ่นในนามของเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์ฟัดมากับสองเทพในนามของเทพบาลังก์ทองเรือของพระเดชพระคุณหลวงพี่เสวียงเรือจากคนบ้านบัลลังก์บ้านบัลลังก์ตอนนี้พูดภาษาเดียวกันกับเรือของบ้านปราสาทกระสังสาธาศักดิ์สิทธิ์บัลลังก์ทองตีคู่ขี้สูสีแล้ว
เอาละเว้ยได้ไม่ได้ไม่รู้ที่รู้พญานาคอยู่ไม่ได้เลยเว้ยไอตัวเล็กไปอยู่บนกรอบไม้จิตใจตัวใหญ่อยู่ที่หน้าโบสถ์วัดภวานินเอาละเว้ยบ้านพวกมูลตาโคนตากันตาคนตากันไอ้หนุ่มหน้าเมืองเทพศักดิ์สิทธิ์เทพเราบอกว่าไปไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ดูดูว่าอาจารย์เดียวว่าอย่างไรอาจารย์เดียวเป็นแบบไหนตอนนี้ตาคนบอกว่าสบายสบายไหลเข้า เส้นชัย
กรรมการไม่รอช้าเสียงพี่มากเนี่ยไปยังไงนะ สินของคณะกรรมการชุดผ่านกระทรวงเที่ยวนี้ ให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือ เทพศักดิ์สิทธิ์ล่องน้ำแดงเทพศักดิ์สิทธิ์ล่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะครับ